ก็มาเปลี่ยนแบตมือถือกันค่ะ เปลี่ยนแบตมือถือรอบที่แล้วคือเปลี่ยนหน้าจอแล้วแบตมันเสื่อม แต่ว่าเราก็สั่งแบตเตอรี่มาใหม่นะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้เบิ่งโดยพ่อใหญ่ติ่ง เราก็สิถ่ายแบบเรียวๆเลยเนาะ อันนี้แบตมันเสื่อมมันหลายปีแล้ว อันนี้อันเก่า อันใหม่คือ นี่อยู่ในนี่ สั่งออนไลน์มานะคะ เราได้สั่งออนไลน์มา จำได้อยู่บ่นอ เปลี่ยนแบตมือถือ Samsung A03s อยู่ในกล่องก็สิมีนี่แหละ นี่ แล้วก็เรามาแกะกันสดๆเลยนะคะ นี่เลย เป็นแบตเตอรี่นะคะ ได้มาตรฐาน มอก. อยู่นะคะพี่น้อง นี่เลยแบตเตอรี่รุ่นนี้ที่ numfon สั่งออนไลน์มาหนึ่งชิ้นมี มอก. อยู่นะคะ รับประกัน 1 ปี Samsung A03s คือมันใช้ได้หลายรุ่นนะคะ นี่เลยพี่น้อง นี่ก็คือแบตเตอรี่ เขาก็สิมา มันเป็นสายแพบ่ แล้วมันก็สิเป็นแจ็ค แจ็คขัว เอามาเชื่อมกันระหว่างเครื่องกับแบตเตอรี่นะคะ มันมีกาวอยู่ในหั้นบ่ แล้วก็ติดสายแพ สายแพนี่ก็สิติดยากแหน่หน่อยหนึ่ง ให้แจ็ค เอิ้นแจ็คบ่
เอ๊ะ อะไรจะเป็นแจ็คหน้าจอ แผงหน้าจอ
เชื่อม
เอิ้นหยัง
แพ สายแพนี่จะเป็นแพหน้าจอ สีส้มๆนี่ เป็นแพหน้าจอเชื่อมกับหน้าจอโทรศัพท์ ลองเปิดเครื่องเบิ่ง เอาเชื่อมกันล่ะบ่ คือสิเร็วแท้ เปิดเครื่องบ่บัดนี้
คือบ่ขึ้น ขีดเห็นอันนี้ว่า
มันต้องแกะกาวบ่เลย
ใส่เลย
ใส่เลย ติดบ่น้อ
ถูกแล้ว
มันต้องเอานิ้วจิ้มบ่ แล้วเอาอันจิ้มมันอาจจะบ่ถูกปุ่มมัน บ่มีแบตบ่ มันน่าจะมีอยู่นะ มันบ่ติดบ่ เอากล้องคือเป็นจั่งซี้
ก็ใส่เข้าไปยังก็เดียว
อันนั้นมันเซ็นเซอร์ปุ่มข้างซื่อๆ เซ็นเซอร์ปุ่มข้าง
บ่ขึ้น เป็นนำหยังวะ
เอา ลองใส่ใหม่ แกะออกมาใหม่ เจ็บขัวมันบ่ หรือจั่งใด
เนี่ย ไม่ถืกแล้ว แค่นี้แหละ ถืกแล้ว
หรือว่าต้องลองเสียบชาร์จแบตเบิ่ง เราต้องเอาไปลองเสียบสายชาร์จเบิ่ง บ่เข้าล็อก
บ่เข้า อีกหนึ่ง
ใส่ผิดล็อกหรือเปล่า
จำนี่
เอาลองไปเสียบแบตเบิ่ง
โอ้ย ลมก็บ่เปิด
เปิดพัดลมก่อน แสดงว่าบ่มีแบต มันขึ้นอยู่แล้วเนาะ ต้องชาร์จไว้ก่อนสักพักหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าแบตจากโรงงานมันมีบ่หลาย นั่นไงขึ้นแล้ว Yes แต่ว่าเปิดเครื่องนี่ติ เปิดเครื่องได้วะ เย้ เปลี่ยนแบตเตอรี่สำเร็จแล้ว โอ้ เครื่องนี่เปลี่ยนทั้งหน้าจอ แล้วก็เปลี่ยนแบตใหม่ ซ้ำได้เครื่องใหม่พุ้นเด้นี่ โอ้ มาเบิ่งหน้าจอกันบัดนี้ เฮาติดฟิล์มไปแล้วเนาะ เออ ซื้อแบตออนไลน์มาเปลี่ยนเองนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่เคยเปลี่ยนก็เอาไปให้ร้านเขาเปลี่ยนเด้อ ผู้ใดเปลี่ยนบ่เป็นเด้อ พี่น้อง มันสิเสียเงินถิ่ม นี่แหละ เครื่องมันบ่ได้ใช้โดน มันสิมีแบตจากโรงงานอยู่ประมาณ 40-50% นี่แหละ เฮาก็นี่ เปิดเครื่องใหม่ก็ท่าหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันบ่ได้ใช้งานโดนแฮง ปิดเครื่องไว้โดน สิรีสตาร์ท ใจเย็นๆ แล้วก็มาถ่าเบิ่งกัน มาถ่านี่เด้ ขึ้นแล้ว สำเร็จแล้ว ลองเล่นเบิ่ง มีแบตเท่าใด ปกติบ่ ทัชสกรีน เพราะว่ามันเปลี่ยนหน้าจอไป เปลี่ยนได้เดือนหนึ่งเนาะ วันนี้เล่นไปเล่นมาแบตมันเสื่อม ก็เลยต้องสั่งแบตมาใหม่ โอเคได้แหละเนาะ แจ่ม เบิ่งรูปสิ บ่ได้ลบไง โอเค ประมาณนี้ จ้า ประมาณนี้แหละค่ะ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ จั่งพบกันในไลฟ์หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย